This is the Standard Podcast. Readery Podcast. Reading is sexy.
หนังสือเล่มที่ผมอ่านเนี่ยครับมันชื่อว่า The Power of Meaning เนาะชื่อภาษาไทยอะไรทำให้ชีวิตคนเรามีความหมายใช่ป่ะผมผมชวนดูชื่อภาษาอังกฤษนิดนึงคือผมลอง search ใน Google ดูครับปรากฏว่า tagline ของชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยฉบับมันมีอยู่สองฉบับ
อืม
ซึ่งหนังสือเล่มเดียวกันเนาะมันมีแบบคนละ
อ้าวเหรอ
edition อะไรเงี้ย
อืม
edition ไทยเนี่ย tagline มันคือเขียนว่า finding fulfillment in a world obsessed with happiness
อืม
ก็คือเอ่อค้นหาสิ่งที่เข้ามาเติมเต็ม
เติมเต็ม
ในโลกที่กำลัง obsess กำลังที่แบบ
หมกมุ่น
หมกมุ่นอยู่กับความสุข
ใช่
อ่าแต่ว่าผมผมไปเจอฉบับภาษาอังกฤษอีก edition หนึ่งเนาะซึ่งหน้าปกเหมือนกันเลยแต่ว่า tagline เขาใช้คนละ tagline
อ๋อเหรอ เออแบบนี้ก็ได้เหรอ <chuckles>
เขาใช้ tagline ว่า crafting a life that matters
โอ้โฮ
อ่าก็คือแบบอ่าปั้นแต่งชีวิตของคุณที่มีความหมายเออซึ่งรู้สึกว่าเออ
อืมๆ
crafting a life that matters เนี่ยก็จะตรงกับชื่อภาษาไทยมากๆเลยอะไรที่ทำให้ชีวิตคนเรามีความหมายใช่ป่ะ
มันโดนใช่เปล่า? อืม
หนังสือเล่มนี้บอกเลยว่าผมพี่โจก็ยกให้เป็นหนังสือแห่งปี <laughs> ผมอาจจะยกยกให้เป็นหนังสือแห่งปีบ้างเพราะว่าอันนี้คือหนังสือเล่มแรกของปีสองพันยี่สิบนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นหนังสือที่เปิดศักราชให้ให้ให้ผมให้ตัวผมเองได้ดีมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าอ่าอย่างที่บอกแล้วว่าพอต้นปีเนาะเราทบทวนชีวิตที่ผ่านมาทั้งปีอะชีวิตที่เต็มไปด้วยเรื่องราวเต็มไปด้วย
<laughs> อืม อืม
ความสัมพันธ์ความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งการคืนดี การงานที่ยุ่งวุ่นวายการงานที่มีอุปสรรคการงานที่จะเริ่มคลี่คลายอะไรเงี้ยพอมีเรื่องราวอะไรเยอะๆเข้ามาในชีวิตอะ
อืม
เราจะรู้สึกยุ่งจนกระทั่งวันหนึ่งอะที่เราอยากเฮ้ยมันยุ่งมากๆแล้วเนี่ยพอพอมีช่วงเวลาที่เหมาะสมอะเราจะอยากนั่งนิ่งๆแล้วถามตัวเองว่าที่เราทำมาทั้งหมดเนี้ย มันคืออะไรวะ
เออ
อ่ะเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรมันมีความหมายอะไรอย่างนั้นเหรอแล้วสิ่งที่เราทำอยู่เนี้ย ปลายทางมันคืออะไรมันเป็นแค่ความสุขที่เราจะได้รับหรือความหมายอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นใช่ป่ะหนังสือเล่มนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่ตอบทุกๆคำถามที่ผมได้ถามไปเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเฮ้ยถึงจะไม่ได้แบบเป็นคำตอบที่มัน
อืม อืมๆ อือ ๆ
tangible ที่มันแบบเห็นชัดๆนะแต่มันรู้เลยว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาไกด์ให้เป็นแกนหลักให้ให้ให้เราคิดตามเนี้ย เราจะสามารถหาคำตอบให้กับสิ่งที่เราทำทั้งหมดได้ว่าเราทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไรแล้วก็ อะไรกันที่ทำให้ชีวิตของเราในแต่ละวันนับจากนี้ไปอ่ะมันเริ่มมีความหมายขึ้นเรื่อยๆนะหนังสือเล่มนี้ครับคนเขียนเป็นเป็นผู้หญิงนะครับชื่อคนเขียนว่าคุณ Emily Esfahani Smith ใช่ป่ะซึ่งคุณเอมิลี่เนี่ยครับ ผมแนะนำก่อนเลยว่าถ้าถ้าเกิดใครยังไม่มีหนังสือเล่มนี้นะครับลองเข้า YouTube แล้วก็ลอง search ชื่อเขาดูเขาจะมี รายการอยู่ใน TED Talk รายการหนึ่งชื่อชื่อตอนว่า
อืม
There's more to life than being happy ก็คือในชีวิตอ่ะมันมีอะไรมากกว่าการที่จะมีความสุขนะ
อืม
ซึ่งใน episode ของ TED Talk episode นี้ครับเขาพูดถึงประเด็นจากหนังสือเล่มนี้เลยคือพูดถึง
อืม
The Power of Meaning นั่นแหละอะไรคือความหมายที่สำคัญของชีวิต คุณเอมิลี่เกริ่นก่อนจะเข้าเรื่องนะครับเขาเขาปูไว้ให้ว่าเฮ้ยมันมีข้อมูลจาก Psychology Today นะครับบอกว่าจำนวนหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความสุขนะครับผลสำรวจในตอนปี สองพัน นะเขาบอกว่ามีแค่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ชื่อเรื่องเองแต่ในปี
อืม
สองพันแปด นะครับหนังสือที่เกี่ยวกับความสุขเนี่ยจำนวนถ้าค้นหาแล้วว่ามันมันมีประมาณ สี่พัน เรื่อง
อื้อฮือ
มันคือเรื่องที่ทั้งในแวดวงปรัชญาจิตวิทยา กำลังพูดถึงประเด็นนี้กันเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะข้อมูลในการค้นหาใน Google นะครับในช่วงระหว่างปี สองพัน เป็นต้นมาเนี่ยมันเพิ่มขึ้น สาม เท่าในการค้นหาคำว่าความสุข happiness นะครับ เอมิลี่ตั้งคำถามกับเราก่อนว่า จริงๆแล้วที่เราทำงานที่เรามีความสัมพันธ์หรือที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ย สิ่งที่เรามักจะได้ยินอยู่เสมอมันคือโลกที่แสวงหาความสุขใช่หรือเปล่าใช่ป่ะ เอมิลี่ก็เลยชวนตั้งคำถามแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะสิ่งที่เรียกความว่าความสุขของเราอะคืออะไรใช่ป่ะอ่ามันมีมันมีการทดลองอันหนึ่งนะครับที่ที่ให้นักศึกษาแบ่งกลุ่มกันแล้วก็แบบตั้งคำถามไว้สองชุดว่า
อืม
ชุดแรกเนี่ยให้พยายามหาความหมายของความสุขกับอีกชุดหนึ่งให้พยายามหาความหมายของการมีชีวิตใช่ป่ะกลุ่มที่ ทำการทดลองเรื่องความสุขอะไรเงี้ยคำตอบที่ได้มาเนาะก็จะคือแบบการเล่นเกมการออกไปกินข้าวกับเพื่อนการไปดูหนังการเล่นกีฬาใช่ป่ะมันก็จะเป็นแบบว่าความสุขแบบที่เราแบบรู้เลยเนาะว่าถ้าทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้สิ่งที่ได้
อืมๆๆ
return กลับมาก็คือความสุขเลยทันทีใช่ป่ะกับอีกกลุ่มนึง เอ่อเขาถามคำถามเรื่องการความหมายใช่ป่ะคำตอบที่ได้ก็คือแบบเอ่อเขาคิดว่าความหมายในชีวิตของเขาก็คือการให้อภัยเพื่อนคนหนึ่งที่ผิดใจกันมานานใช่ป่ะ
อืม เออ ๆ
การเข้าไปช่วยเหลือเอ่อคนบางคนที่ต้องการความช่วยเหลือ
ความช่วยเหลือ
การกลับไปคืนดีกับแม่ที่แบบว่าทะเลาะกันมาตั้งแต่เป็นช่วงวัยรุ่นอะไรเงี้ย
อืม คลาสสิกมากเลยแต่ละข้อ
เออ เขาเขาไม่ได้ทำการทดลองหยุดแค่การหาคำตอบแค่นี้นะครับสิ่งที่ที่สนุกไปกว่านั้นก็คือหลังจากนั้นสามเดือนนะครับเขาเข้าไปถามคนที่ตอบคำถามทั้งสองกลุ่มอะว่าเฮ้ยหลังจากที่ได้คำตอบมาแล้วอะคือเขาให้ไปทำจริงด้วยนะครับว่าว่าว่าเป็นยังไงแล้วติดตามผลต่ออีกสามเดือนอะไรเงี้ยกลุ่มคนที่ที่ทำงานเกี่ยวกับความสุขอะก็คือคนที่จะตอบก็คือแบบว่าเฮ้ยหลังจากนั้นน่ะก็ไปกินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลงไปทำอะไรที่ต้องการอ่าอยากได้ความสุขจากสิ่งนั้นทันทีเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันก็มีความสุขจริงๆนะแต่พอเวลาผ่านไปสามเดือนเนี่ยเขาลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าแบบเฮ้ยมันมีการทดลองนี้นี้อยู่ด้วยเหรอสั่งให้เขาไปแบบหาไปไปมีความสุขอะไรเงี้ยแต่กับอีกกลุ่มนึงครับที่ที่เป็นกลุ่มค้นหาความหมายแล้วไปหา
อืม ความหมายของชีวิต
action อะไรบางอย่างเพื่อแบบเออทำอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่ามีความหมายมากขึ้นเขาบอกว่าตอนที่กลับไปทำอ่ะพอพูดถึงความหมายกับความสุขอ่ะสิ่งที่เขาไม่ได้อ่ะคือความสุขเพราะมันคือการเข้าไปทำกิจกรรมบางอย่างที่
อืม
มันไม่ไม่ได้ให้ความสุขเลยทันทีเนาะ
ไม่หนุก อืม
แต่เขาบอกว่าทุกคนที่หลังจากสามเดือนไปแล้วอะทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าสิ่งที่เขาทำไปแล้วอะมันมีความหมาย
อืม
และความหมายนั้นแหละที่ทำให้สามเดือนต่อมาเขารู้สึกดีขึ้นเขารู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นเขารู้สึกเป็นคนที่ที่ดีกว่าเดิมเมื่อสามเดือนที่แล้วเพราะได้ทำสิ่งสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามันมีความหมายกับชีวิตของเขาใช่ป่ะอันนี้เราก็เลยบอกว่ามันเป็นสิ่งที่พยายามจะแยกให้ออกเนาะว่าเวลาเราพูดถึงความหมายเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายว่าความสุขอย่างเดียวมันอาจจะอยู่ในความสุขนั้นก็ได้แต่ว่าเอ่อมันไม่ใช่สิ่งที่จะได้
อืมๆ อืม
return กลับมาหลังจากที่ทำไปแล้วทันทีใช่ป่ะเรื่องเรื่องของการความหมายเนาะ
อืมเก็ต อืม
คราวนี้เขาก็ตั้งคำถามแหละว่าเฮ้ยแล้วจริงๆอ่ะชีวิตมันมีอะไรมากไปกว่าการที่เราต้องการหาความสุขเหรอใช่ป่ะเพราะฉะนั้นวิธีการทำงานของหนังสือเล่มเนี้ยคือการเข้าไปอ่าน
อืม
paper เข้าไปอ่านบทวิจัยเข้าไปอ่านบทความเข้าไปอ่านเข้าไป study ทุกเรื่องเลยในเรื่องที่การค้นหาความหมายของผู้คนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วความหมายอ่ะมันคืออะไรถ้ามันไม่ใช่แค่ความสุขใช่ป่ะอืมผมสรุปรวบรัดเลยแล้วกันนะครับหนังสือเรื่องเล่มนี้ครับเขาพูดถึงสี่ประเด็นว่าแกนหลักของชีวิตที่มีความหมายอ่ะมันก็จะมีอยู่ประมาณสี่เรื่องนี้แหละไม่ว่าจะไป
อืม
study เรื่องอะไรมาไปอ่านเรื่องเล่าของผู้คนต่างๆนานาที่พูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตให้มีความหมายนะครับเขาสรุปออกมาเป็นสี่เรื่องนะครับว่าชีวิตที่มีความหมายเนี่ยมันประกอบไปด้วยข้อหนึ่ง belonging เอ่อความผูกพัน
อืม
ข้อสอง purpose การมีเป้าหมายในชีวิตหรือการมีจุดมุ่งหมายนะครับข้อสามคือ storytelling
อืม
การเล่าเรื่องการเป็นผู้เล่าเรื่องที่ดีนะและข้อสี่ก็คือ
อืม อืม
transcendence การข้ามพ้นตัวตนผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาคุยกันทีละหัวข้อเลยเนาะว่าแต่ละหัวข้อมันคืออะไรอะไรเงี้ยอันแรกก่อน belonging นะครับความผูกพันมันมีในหนังสือนะครับเรายกตัวอย่างเหตุการณ์หนึ่งซึ่งผมประทับใจเรื่องเล่านี้มากเลยเขาก็บอกถึงผู้ชายคนหนึ่งนะก็ทำงานในออฟฟิศอะไรเงี้ยแล้วก็ระหว่างทางตอนเช้าก่อนจะขึ้นตึกออฟฟิศอะไรเงี้ยเขาก็จะแวะซื้อหนังสือพิมพ์ในทุกเช้าใช่ป่ะซื้อซื้อกาแฟซื้อหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยแล้วก็ทุกๆเช้าที่แวะซื้อหนังสือพิมพ์อ่ะเขาก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งคุยกับ stand ขายหนังสือพิมพ์เนาะ
อืม ๆ
แล้วก็คนขายหนังสือพิมพ์อยู่อะไรเงี้ยว่าแบบก็ทักกันกันเหมือนเป็นคนรู้จักกันที่ต้องแบบเฮ้ยซื้อหนังสือพิมพ์ทุกวันเฮ้ยคุณลุงเป็นไงบ้างนั่นนี่อะไรเงี้ยปรากฏว่าอยู่มาวันนึงชายคนนี้ครับก็ไปซื้อหนังสือพิมพ์แต่ปรากฏว่าวันนั้นน่ะมีแต่แบงค์ใหญ่แล้วเจ้าของร้านหนังสือพิมพ์ไม่มีตังค์ทอนให้ใช่ป่ะเจ้าของร้านหนังสือพิมพ์บอกว่าอะไรบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรคุณเอาไปเหอะถือว่าวันนี้แบบผมผมให้หนังสือพิมพ์แล้วกันเราก็แบบเจอกันทุกวันเนาะอะไรเงี้ยปรากฏว่าชายคนนี้ครับทำยังไงรู้ไหมก็คือแบบเอาหนังสือพิมพ์ไปแต่พยายามไปหาแบงค์ย่อยเพื่อมาจ่ายค่าหนังสือพิมพ์ให้ได้
อืม อืม
แล้วเจ้าของร้านหนังสือพิมพ์รู้สึกยังไงรู้ป่ะ
อืม
รู้สึกเสียใจเออเสียใจเพราะว่า
อืม
มันเป็นเรื่องเล็กน้อยอ่ะที่ที่จะให้หนังสือพิมพ์กับกับเขาอ่ะเพราะมันราคาแบบเออไม่กี่เซนเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมยี่สิบห้าเซนต์
แล้วแล้วการถูกปฏิเสธแบบเนี้ยปฏิเสธในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่
โอ้
เราพยายามจะให้เขาอะพยายามจะให้โดยที่ไม่ได้คิดอะไรด้วยนะแต่แต่อีกคนนึงอะก็รู้สึกว่าแบบก็ไม่ได้รู้สึกร้ายนะรู้สึกว่าเอ้ยก็เป็นหน้าที่ของแบบเขาที่เป็นคนซื้อหนังสือพิมพ์เนาะที่จะต้องหาเงินมาจ่ายอะไรเงี้ยแต่กลับเป็นว่า
อืม ได้รับ
เรื่องเล็กๆแค่นี้ครับมันเบรกความสัมพันธ์ที่มันควรจะไปได้ดีกว่านี้ระหว่างคนขายหนังสือพิมพ์กับเขา เขาก็บอกต่อนะว่าเรื่องนี้จบจบดีนะคือหมายถึงว่าวันต่อไปเนี่ยเขาก็ก็ไปซื้อกาแฟแล้วก็แวะซื้อหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบซื้อกาแฟมาอีกแก้วนึงแล้วก็มาซื้อมามาให้คนขายหนังสือพิมพ์แล้วก็คนขายหนังสือพิมพ์ก็ทักทายตามปกติก็รู้สึกแล้วก็คุยเรื่องนี้กันก็รู้สึกว่าเออเรื่องเมื่อวานที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องนิดเดียวอะที่มันทำให้ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์แบบแน่นแฟ้นมากด้วยนะแต่มันสามารถเบรกความสัมพันธ์นั้นได้ง่ายมากๆแค่การปฏิเสธการให้ของคนอื่นถึงแม้ว่าจะเป็นการให้แบบเล็กน้อยก็เหอะ
อืม
อันนี้ผมยกตัวอย่างนี้มาคือเอ่อเพื่อจะพูดถึงเรื่องความผูกพันใช่ป่ะว่า
อืม
ในหนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงความผูกพันสองแบบนะคือ close relationship อันนี้อาจจะเป็นความผูกพันที่แน่นแฟ้นความผูกพันของแม่กับลูกของสามีภรรยาหรือความสัมพันธ์ใน
อืม
community ที่มันแบบว่าผู้คนเชื่อมโยงกันแน่นๆหน่อยใช่ป่ะกับความสัมพันธ์แบบที่สองเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า high quality connection คือความสัมพันธ์แบบแบบเรากับร้านหนังสือพิมพ์แบบนี้แหละครับคือเป็นความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาที่สั้นมากๆแต่ว่ามันมีคุณค่าหลายๆอย่างอยู่ในช่วงเวลาสั้นอย่างนั้นนะครับคืออย่างที่บอกพอพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์เราเราวัดมันเป็นปริมาณไม่ได้เนาะแต่เราจะมองถึงคุณค่าของมันว่าเฮ้ยความสัมพันธ์แบบ close relationship ความสัมพันธ์แบบพ่อแม่แบบสายใยแบบอื่นๆเนี่ยกับความสัมพันธ์แบบ high quality connection แบบสั้นๆง่ายๆแต่มีคุณค่าเนี่ยจริงๆแล้วว่ามันอาจจะอยู่ในระดับเดียวกันได้เลยเพราะฉะนั้นการลดคุณค่าหรือการเบรกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบแน่นแฟ้นหรือความสัมพันธ์แบบ คุณภาพสูงแต่ในเวลาสั้นๆแบบเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนมันทำงานและมันมีความละเอียดอ่อนเท่าๆกัน
อืม
อืมแปลว่าแปลว่าในชีวิตประจำวันของเราอะครับทุกความสัมพันธ์อะมันมีคุณค่าสูงเทียบเท่ากันหมดไม่ว่าคุณจะแบบรู้จักแน่นแฟ้นกับคนคนนั้นมากน้อยแค่ไหนมันมีอีกอีกตัวอย่างหนึ่งคือ เอ่อตอนแรกจะข้ามแล้วแต่ว่าขอพูดถึงนี้กันอันนี้เขาพูดถึงแบบตัวอย่างในโรงพยาบาลนะครับพี่โจเขาพูดถึงพนักงานทำความสะอาดเอ่อเขาบอกว่าเขาเขาพยายามหาเหตุผลว่าทำไมพนักงานทำความสะอาดถึงเอ่อ
เออ อืม
เปลี่ยนหน้ากันบ่อยจังใช่ป่ะก็คือแบบเปลี่ยนงานบ่อยอะไรเงี้ยเออ
ลาออกบ่อย
ปรากฏว่าเอ่อเขาไปเจอ คุณหมอคุณหมอในโรงพยาบาลแหละที่มาบอกไว้ว่าเฮ้ยผมมีเคสหนึ่งเล่าให้ฟังละกันอะไรเงี้ย มีพนักงานทำความสะอาดที่ที่ผมคุ้นเคยอ่ะอยู่กับอยู่ในโรงพยาบาลเนี้ยมานานมากเลยไม่เปลี่ยนหน้าไม่เปลี่ยนงานเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทุกครั้งที่ผมเจอเขาผมก็แค่ทักเขาว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างคุณสบายดีไหม
โอ้โหอืม
แค่นี้เลยคือไม่ต้องทำอะไรมากกว่าการแค่ทักทายเขาว่าเอ้ยสบายดีไหมครับใช่ไหม เขาบอกว่าการเห็นตัวตนของกันและกันน่ะมันคือการให้ความหมายที่ดีและมีคุณค่ามากๆอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็นการกระทำที่แบบดูดูเหมือนจะเป็นแบบเรื่องที่เสียเวลาน้อยมากเนาะแค่การทักทายใครสักคนหนึ่งถึงแม้ว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นคนละงานกันหรือถ้าจะมองมองเลเวลของระดับการทำงานอะไรเงี้ยพนักงานความสะอาดกับคุณหมออะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบหยุดมาเพื่อ สร้างบทสนทนาหรือทักทายกันอะไรด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่สิ่งเหล่านี้แหละที่เป็นแรงดึงให้ชายคนหนึ่งที่เป็นพนักงานทำความสะอาด รู้สึกว่าเขามีคุณค่าของตัวเองไม่ได้ไม่ได้เป็นแค่คนถูพื้นแต่เป็นคนที่ทำให้โรงพยาบาลนี้สะอาดพร้อมที่จะเป็นสถานที่จะเยียวยาคนไข้ได้
อืม แล้วในทางกลับกันคุณหมอคนนี้ที่ให้ให้คำทักทายกับภารโรงคนนี้ คุณหมอก็ได้สิ่งนี้กลับคืนสู่คุณหมอด้วยไง
อืม
นี่คือความคุณค่าของชีวิตอยู่ตรงนี้เว้ยความสนุกของบทเรียนชีวิตมันอยู่ตรงนี้การให้อะไรกับคนไปเนี่ยแล้วเราอ่ะจะได้คุณค่าสิ่งนี้กลับมาหาเราด้วยมันเป็น energy มันเป็นพลังงานเว้ยการที่เรา create พลังงานนี้ให้คนอื่นเราจะได้รับพลังงานนี้กลับเข้ามาคุณหมอก็จะมีวันดีๆเช่นกันในการปฏิบัติภารกิจของคุณหมอนี่แหละคือบทเรียนชีวิต
มาที่ข้อที่สองครับ purpose คือจุดมุ่งหมายใช่ป่ะจุดมุ่งหมายก็จะเป็นอีกแกนหลักอันนึงที่ให้ความหมายในการมีชีวิตอยู่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่เขาทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเคสเมื่อกี้นะคือพนักงานทำความสะอาดเนาะ ติดต่อกันเป็นระยะเวลาเป็นสิบ สิบปีได้อะเพราะว่าในใจเขามีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนเขารู้แล้วว่าเขาเกิดมาเพื่อจะทำอะไรใช่ป่ะเออคนที่จะเอ่อเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆก็ไม่ได้หมายความว่าเขามีจุดมุ่งหมายนะจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยเปลี่ยนได้เสมอพร้อมๆไปกับตัวตนของเราที่เติบโตขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลง ผมมีตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างง่ายๆอันหนึ่งครับที่ที่รู้สึกว่าเออมันก็ใช่เนาะมันมีในปีหนึ่งเก้าหกสองครับคือจอห์น เอฟ เคนเนดีนะครับ ไปเจอภารโรงที่ที่ นาซา นะครับแล้วก็ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีเนี่ยถามเขาว่ากำลังทำอะไรอยู่ภารโรงคนนั้นตอบอย่างชัดเจนว่า เขากำลังช่วยให้คนขึ้นไปบนดวงจันทร์อยู่
อืมนี่คือ purpose
นี่คือ purpose นะครับคือจุดมุ่งหมายของเราอ่ะบางทีอ่ะมันไม่ไม่ใช่อยู่ที่สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะแต่มันจะเป็นสิ่งที่มันอยู่
อืม อืม อืม
อยู่เหนือขึ้นไปอยู่สูงมากอ่ะแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป้าหมายนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ
อืม
ผมเคยถามถามตัวเองอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยจริงๆที่เราแบบเรียนจบมาแล้วก็หาอาชีพทำจนกระทั่งแบบอย่างตอนนี้เปิดร้านหนังสืออะไรเงี้ยจริงๆแล้วเป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไรวะ เอาเข้าจริงๆนะตอนเนี้ยก็ยังตอบคำถามได้ได้ชัดๆไม่ได้เนาะ แต่เราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยเป้าหมายของเราอ่ะต้องมันต้องอยู่อยู่
ต้องไม่ใช่
ต้องอยู่ในหนังสือเนี่ยแหละเออมันคืออะไรอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วต้องไม่ใช่แบบยอดขายรายวันหรือรายเดือน มันมันต้องเลยจุดนั้นไปอีก
อ่า
step หนึ่งอ่ะอืม
อืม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 มันเหมือนแบบถ้าถามว่าไอ้พี่โจ้อ่าพรุ่งนี้เราเปลี่ยนอาชีพกันเถอะเราไม่ทำร้านหนังสือต่อละเพราะว่าแบบถ้าไปทำอย่างอื่นนะเราอาจจะรวยขึ้นเราอาจจะแบบมีความสุขขึ้นเราอาจจะมีเวลาไปเที่ยวมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่เหมือนคำถามเนี้ยเราก็เคยลองถามกันเนาะว่าแบบเฮ้ยเราเปลี่ยนอาชีพกันไหมเราลองทำอย่างนั้นอย่างนี้ดูไหมอะไรเงี้ยแต่มันเหมือนมันมีเป้าหมายหรือมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่ยึดเราเอาไว้ว่าเฮ้ยไม่สิสิ่งที่เรายังทำอยู่ทุกวันเนี้ย
อืม อืม อืม
มันกำลังขับเคลื่อนพวกเราหรือพาพวกเราไปสู่จุดมุ่งหมายที่วางไว้ไกลๆอย่างหนึ่งอ่ะซึ่งตอนนี้เราอาจจะมองเห็นยังไม่ไม่ชัดเจนมากอ่ะแต่เรารู้ว่าเป้าหมายมันอยู่ตรงนั้น
คือเราอาจจะเปลี่ยน job หรือเราอาจจะเปลี่ยน work ของเราได้ แต่เราจะไม่มีทางเปลี่ยน purpose ที่เราถูกกำหนดไว้ destine ไว้อะ
อืมอืมอืมมาข้อที่สามนะครับเอ่อเรื่อง storytelling คือการเล่าเรื่องเป็นครั้งแรกเลยที่ที่ผมรู้ว่าเฮ้ย การเล่าเรื่องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญและความและและเป็นสิ่งที่จำเป็นในการค้นหาความหมายในชีวิตให้กับเราไม่เคยคิดถึงมุมนี้มาก่อนนะ
เป็นความหมายอืม อืมไม่เคยคิดเนาะเออ
เออในนี้มีมันมีตัวอย่างอันนึงครับพี่โจอ่าเขาพูดถึงหนังอ่าหนังสือเรื่อง Life of Pi เนาะโจเคยดูหนังใช่ป่ะของของคุณยานมาเทลใช่ป่ะ
อืมเออเออเออ อืมอืม
ในหนังเนี่ยผม
หนังสือของยามาเทลหนังของอังลี
ใน Life of Pi อ่ะพี่โจถ้าถ้าจำเนื้อเรื่องได้นะครับผมอาจจะปอสปอยเนื้อเรื่องของหนังแล้วก็หนังสือนิดนึงมันคือการเดินทางของเด็กชายคนหนึ่งกับเสือบนเรือที่เหมือนเหมือนเรือแตกเนาะแล้วก็เขาก็ลอยแพไปแบบอย่างไร้จุดหมายกลางทะเลอะไรเงี้ยระหว่างเขาเด็กหนุ่มกับเสืออีกตัวหนึ่งใช่ป่ะแต่ว่าเรื่องเรื่องราวก่อนนั้นนั้นนะตอนที่แพแตกอ่ะไม่ได้มีแค่เสือตัวเดียวมีลิงอุรังอุรังอุตังแล้วก็มีไฮยีน่าด้วยแล้วก็ในระหว่างการผจญภัยอยู่กลางทะเลอะไรเงี้ยก็คือมันมีเหตุการณ์ที่ไฮยีน่าคือด้วยความหิวโหยนะไฮยีน่าก็ฆ่าลิงอุรังอุตังแล้วก็สุดท้ายเสือก็ไปฆ่าลิงอุรังอุตังอะไรเงี้ยจนเหลือแค่แค่เด็กหนุ่มกับเสืออยู่สองคนแล้วก็เขากำลังเผชิญหน้ากันอยู่ท่ามกลางความหิวโหยใช่ป่ะก็คือแบบว่าเฮ้ยต้องต้องตัดสินใจแล้วว่าแบบ
กลางทะเล
ใครจะถูกจัดการอ่าเสือจะจัดการเขาหรือเขาจะจัดการเสือยังไงใช่ป่ะแต่ว่าทำไมตัวอย่างเรื่องเนี้ยอ่ามันมาอยู่ในตอนที่พูดถึง storytelling ใช่ป่ะเขาบอกว่าอันนี้ผมสปอยนะครับ
อืม
จริงๆแล้วอ่ะ มันคือเรื่องเล่าของเด็กชายคนนี้และเสือตัวนั้นน่ะก็คือตัวเขาเองใช่ป่ะเขาบอกว่าไฮยีน่าหรือลิงอุรังอุตังนั้นน่ะจริงๆอ่ะไม่ใช่สัตว์นะเสือก็ไม่ใช่สัตว์แต่จริงๆแล้วว่าไฮยีน่ามันคือพ่อครัวบ้าคนหนึ่งที่ที่เรือแตกแล้วก็ลงเรือชูชีพมาด้วยกันส่วนอุรังอุตังนั้นคือแม่เขาเองใช่ป่ะแล้วก็เราก็ถูก พ่อครัวคนนั้นน่ะ ฆ่าแม่ของเขาเพื่อประทังความหิวก็คือกินนะครับแล้วสุดท้ายเสือนั้นน่ะก็คือ ไปฆ่าพ่อครัวคนนั้นอีกคนหนึ่ง แต่ทั้งหมดน่ะเสือลิงอุรังอุตังหรือไฮยีน่านั้นน่ะทั้งหมดอ่ะมันคือผู้คนที่เขารู้จักและเสือตัวนั้นก็คือเขาเอง เขาสร้างเรื่องเล่านี้ขึ้นมาเพื่ออะไรรู้ไหมครับพี่โจ
อืม
เพื่อที่จะเผชิญหน้ากับตัวเอง
อืม
ก็คือเป็นเด็กหนุ่มคนนั้นก็คือตัวเขากับเสือคนนั้นนะซึ่งก็คือตัวเขาอีกคนนั่นแหละซึ่งกำลังฆ่าคนอื่นแล้วก็กินคนอื่นไปด้วยใช่ป่ะแต่เขาสร้างเรื่องเล่าเหล่านี้ขึ้นมาเพื่ออะไร เขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าหลักการสำคัญของเรื่องเล่านะครับโดยเฉพาะในในหมู่นักจิตวิทยาบำบัดนะครับมันคือการช่วยให้ผู้เล่าอะครับสร้างเรื่องราวเรื่องใหม่หรือเล่าเรื่องใหม่ขึ้นมาเพื่อให้ตัวเขาเองอะ อยู่ในเรื่องเล่าเหล่านั้นได้ใช่ป่ะอืมผมผมนึกออกเลยเราเคยพูดถึงประเด็นนี้กันไปครั้งหนึ่งเนาะว่าเอ้ยการไปหาจิตแพทย์หรือการไปพบนักบำบัดเนี่ยมันจริงแล้วมันคืออะไรอะไรเงี้ยหนึ่งในวิธีการเหล่านั้นก็คือนักนักจิตบำบัดเนี่ยพยายามให้เรา
อืม
ย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่มันที่มันยังเป็นปมค้างคาอยู่ในชีวิตของเราอยู่แล้วพยายามจัดการเรื่องเล่าเหล่านั้นที่มันยังเป็นปมค้างคาเหล่านั้น ให้ได้ใช่ป่ะผ่านการค่อยๆแบบเฮ้ยเข้าไปสำรวจ เรื่องที่มันเกิดขึ้นว่ามันคืออะไรนะ ทำไมเราถึงไม่กล้าที่จะเข้าไปเผชิญหน้ากับมันตรงๆสักทีหรือทำไมมันเป็นเรื่องที่เราเก็บเอาไว้คนเดียวแล้วไม่ยอมเล่าให้เพื่อนเราฟังไม่ยอมเปิดเผยแม้สักนิดเดียวแล้วเก็บเป็นความลับที่มันสร้างความทุกข์ภายในใจของเราอยู่ได้ตลอดเวลาใช่ไหมเพราะฉะนั้น process ของการ กลับเข้าไปเผชิญหน้าแล้วก็เอาเรื่องต่างๆเหล่านั้นน่ะมาเล่าเรื่องใหม่อ่ะ มันคือการค้นหาความหมายในทางเดินชีวิตของเราอะว่าเฮ้ย ถ้าวันนี้เราเราเลือกแล้วอะว่าเราจะยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ต้องก้าวต่อไปพร้อมกับสิ่งที่เราสลัดมันทิ้งไม่ได้อะสิ่งที่เราทำได้คืออะไรคือเล่าเรื่องเหล่านั้นใหม่
อืม
ในสิ่งที่เราจะอยู่กับมันได้
อืม
มันไม่ใช่การโกหกตัวเองนะครับแต่มันเป็นการสร้าง เรื่องเล่าอีกชุดหนึ่งที่มีเหตุผลหนึ่ง สอง สาม สี่ที่เราสามารถยอมรับเหตุผลต่างๆนานาเหล่านั้นได้แล้วความหมายของเรื่องเล่าทั้งหมดเนี้ยมันก็เป็นความหมายที่มันเป็นแบบพื้นฐาน support ของเราให้เราเดินต่อไปอย่างมีความหมายใหม่ๆให้กับชีวิตเข้ามาได้อีกทีหนึ่ง
อืม
คือเขาบอกว่าเรื่องเล่าเนี่ย storytelling เนี่ยมันสำคัญมากขนาดที่ว่าเฮ้ยถ้าใครสักคนหนึ่งอ่ะที่ที่ไม่สามารถเล่าเรื่องของตัวเองได้นะ เอ่อคนคนนั้นน่ะมันถึงขั้นกับยอมแพ้ได้นะ
ใช่
ยอมแพ้แล้วยอมแพ้คืออะไรยอมแพ้ที่จะค้นหาความหมายในชีวิตยอมแพ้ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อใช่ป่ะเออเพราะฉะนั้นเขาเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่จะฝึกอ่า
อืม อืมๆ
storytelling เนี่ยคือเล่าเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของตัวเองออกมาให้ได้เพราะมันจะเป็นประโยชน์มากๆในการมองหาเส้นทางแล้วก็มองหาความหมายที่เอา เอาสิ่งที่เราแบบเคยเผชิญมาแล้วแล้วยังเล่าไม่ได้ แล้วเล่าออกมาให้เป็นเรื่องเล่าของชีวิตของเรา แล้วเขาบอกว่าเรื่องเล่าอันเนี้ยมันไม่ได้ทำงานแค่ตัวเรานะ มันไปทำงานกับคนที่มีเรื่องเล่าคล้ายๆกับเราอีกชั้นหนึ่งได้ด้วย จริงๆหนังสือหนังสือเล่มนี้นะครับตอนที่พูดถึงแบบแต่ละหัวข้อเนี่ยมันมีตัวอย่างเยอะนะครับเยอะเยอะจนแบบว่าเอาเอามาเล่าได้ไม่หมดอะผมผมรู้สึกว่าถ้าใครอ่านแล้วแบบเออหนึ่งสองสามสี่ตามผมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากรู้มากไปกว่านี้ในหนังสือเนี้ยเอ่อบอกเลยว่าให้อ่านทั้งหมดนะครับมันจะได้ตัวอย่างเยอะมากๆที่อธิบายในแต่ละหัวข้อใช่ป่ะ
อืม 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 อืม
พอมาถึงหัวข้อที่สี่อันนี้นะครับเป็นหัวข้อที่ตอนแรกผมรู้สึกว่าแบบยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรนะ transcendence การข้ามพ้นตัวตนคืออะไรอะไรเงี้ย ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ เวลาเรา เราไปบนภูเขาสูงไปภาคเหนืออย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ไปดูดาวเป็นทริปดูดาวอะไรเงี้ยในวันที่เราเห็นดาวเยอะๆเต็มท้องฟ้าแล้วมันจะมีความรู้สึกหนึ่งพี่โจไม่รู้พี่โจเคยไปแบบขึ้นเขาดูดาวไหมเนาะเราจะรู้สึกว่าเราเป็นแบบจุดเล็กๆของจักรวาลมากๆอ่ะอืม
อืม ใช่
เราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย จริงๆแล้วชีวิตเราอ่ะมันไม่ได้สลักสำคัญ อะไรมากมายนะมันก็คือเป็นแบบเรียกว่าเป็นฝุ่นผงแบบเล็กๆอันนึงเป็นผงธุลีของจักรวาลอันนึงก็ได้เพราะว่า มองขึ้นไปข้างบนนะมันยังมี อวกาศมันยังมีดวงดาวมันยังมีอีกหลายๆมิติซ้อนทับที่เรายังไม่รู้ใช่ป่ะ โมเมนต์แบบนั้นนะผมเคยรู้สึกนะว่าในวันที่แบบอยู่บนยอดเขาแล้วก็มองดู
ตัวเราเล็กจังเลย
ดวงดาวต่างๆเหล่านี้เราจะรู้สึกว่า
ดาว
ตัวเรากำลังแบบลอยขึ้นแล้วก็มองกลับมาที่ตัวเราแล้วเห็นจากที่เห็นเป็นเป็นตัวคนแล้วแบบลอยขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะตัวของเรามันจะเริ่มเล็กลงเล็กลงไปเล็กลงไปจนมองไม่เห็นนะครับ
อืม
เขาเรียกภาวะแบบนี้ครับคือภาวะการก้าวข้ามตัวตนใช่ป่ะ transcendence หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ตอนที่เรานั่งเครื่องอะครับพี่โจ
ก้าวข้ามอืม
อ่าลองปิดหูลืมเสียงแอร์เสียงผู้โดยสารคนอื่นนะครับแล้วก็มองออกไปที่หน้าต่างเครื่องบินนะครับแล้วมองพื้นดินตึกที่ค่อยๆแบบเล็กลงไปเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่า ภาวะเนี้ยมันจะมีศัพท์เรียกชื่อว่า overview effect ซึ่งจริงๆแล้วเขาได้มาจากนักบินอวกาศซึ่งเวลาขึ้นกระสวยอวกาศหรือขึ้นไปไปสถานีอวกาศมองกลับมาที่โลกอ่ะมันจะเห็นโลกเป็นแค่แบบว่าวัตถุกลมสีน้ำเงินอันนึงที่ถูกปกคลุมด้วยชั้นบรรยากาศบางๆซึ่งแค่ถอดชั้นบรรยากาศบางๆนั้นออกอ่ะ
อืม อืม
มนุษย์ทุกคนในโลกก็ตายทั้งหมดใช่ป่ะแล้วแล้วมันจะได้ความรู้สึกที่แบบ
อืม
เฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะ เราอ่ะมันไม่ได้สำคัญอะไรมากแล้วมันเป็นแค่แบบจุดเล็กๆหรือเป็นแค่เขาเรียกว่าเป็นเสี้ยวเวลาของแบบไทม์ไลน์การก่อกำเนิดของของจักรวาลทั้งหมดอะไรเงี้ย
จักรวาล
คือคือทำไมเขาถึง เอ่อยกภาวะแบบเนี้ยเข้าเข้ามาสู่เอ่อเส้นทางหนึ่งของการค้นหาความหมายใช่ป่ะ เขาบอกว่าภาวะแบบนี้ครับที่เอ่อเราอะครับจะเขาเรียกว่า disconnect ออกจากตัวตนจริงๆของเราเหมือนเหมือนอย่างที่ผมยกตัวอย่างอะว่ามันเหมือนกับเรากำลังแบบลอยขึ้นไปแล้วมองกลับมาที่ตัวเราเหมือนตัวเรามีอีกคนนึงซึ่งแบบเฮ้ยไม่ได้ยึดติดกับแบบร่างกายของเราหรือภาวะปัจจุบันของเราเขาบอกว่าถ้าเทียบเท่ากับ ศาสนาพุทธมันคือการนั่งสมาธิการที่แบบว่าเอ้ยหลักการของการนั่งสมาธิก็คือพยายาม อยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจโดยที่อ่ะถ้าถ้ามันรู้สึกร้อนถ้ามันโดนมดกัดแล้วรู้สึกเจ็บ เราต้องแยกตัวตนของเราออกไปจากความรู้สึกต่างๆแล้วก็โอเคนั่นคือความเจ็บนั่นคือตัวตนของเรานั่นคือลมหายใจของเราเหมือนกับว่าเฮ้ยเรากำลังลอยขึ้นเหนือตัวเราอีกทีนึงแล้วสภาวะแบบนี้ครับมันเป็นสภาวะที่แบบเฮ้ยไม่ได้เกิดขึ้นนานหรอกมันจะเป็นชั่วจังหวะแวบเดียว
อืม อืม ใช่
แต่มันจะเป็นภาวะที่ ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายว่ายังไงนะคือ ผมมีความรู้สึกว่าผมอ่ะเคยอยู่ในภาวะนั้นเหมือนกันแล้วมันสักวูบหนึ่งอ่ะที่เราเรารู้สึกว่าเราหลุดออกจากร่างกายของเราอ่ะแล้วภาวะนั้นน่ะเราจะเริ่มจะคอนเน็กกับสิ่งต่างๆรอบตัวได้มากขึ้นหมายถึงว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเราแล้วที่ที่ยืนอยู่บนพื้นตรงเนี้ยแต่มันเป็นแบบ
ใช่
จิตใจของเราอ่ะที่ยกลอยขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วมองลงมาว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนเนี้ย ความหมายของมันคืออะไรอ่ะแล้วเขาบอกว่าภาวะแบบนั้นแหละที่จริงๆแล้วเราอาจจะได้ความหมายใหม่ๆแล้วก็ได้เรื่องราว storytelling ใหม่ๆที่จะมาบอกกับชีวิตเราว่าจริงๆแล้วว่าความหมายของชีวิตของคุณน่ะมันอาจจะเป็นเรื่องนี้นะเรื่องนั้นนะ ผมทวนไอ้สี่แกนหลักของอะไรที่ทำให้ชีวิตคนเรามีความหมายจากหนังสือเล่มนี้ของคุณ Emily Esfahani Smith นะครับว่าจริงๆสี่ข้อนี้พูดเร็วๆหน่อยก็คือข้อหนึ่งมันคือ belonging ความสัมพันธ์เนาะข้อสองคือ purpose จุดมุ่งหมายข้อสาม storytelling การเล่าเรื่องแล้วก็ข้อสี่ transcendence ภาวะการหลุดออกจากตัวตนของตัวเอง
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.